สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ข้างคลองครับ วันนี้ หยุดหาผึ้ง1วันครับหาปลาไหลแทน ก็ สวัสดีวันสงกรานต์ครับปีใหม่ไทย นี่แหละครับวันหยุดผมก็หาปลาไหลนี่แหละ <laughs> นี่ครับเหยื่อที่ใช้ เหยื่ออึ่ง อึ่งไม่แดงกับอึ่งกระโดน เบ็ดโฟมครับ นี่ครับลักษณะการ หารูเขาประมาณนี้ครับนี่ครับตอนแรกอยู่ตรงนี้ เลยเอาหอยเข้าไปกินนี่ครับหอย นี่แหละมันก็รูเดียวกันไปนี่แหละ ไปอันนี้ มานี่ แล้วอันนู้นก็ใช่ เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่ามันยังไม่แน่ใจนะครับ นี่มานี่ เนี่ยว้าว <laughs> อยู่ชัวร์นี่ยังงี้ มันจะลองใส่สองคันเลยนี่ เนาะ ใส่สองคันเลยทางนั้น อันนี้ไป อันนี้ไปหาหน้ามันแหละ เนี่ย น้ำพุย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 ขึ้นใส่สองคันเลยครับเนี่ยอาจจะเป็นตัวเดียวกันก็ได้ เหยื่ออึ่งครับพี่น้อง ไม่แย่อ่อนพูด นี่ก็อ่อน อ้าว อ๋อ เดี๋ยวหิวมากินเอง คันหนึ่ง สองลูกติดกันเลย มีสองตัวครับพี่น้องถ้าหมดเราก็เสียเดือนต่อเลย ดูมันสัก มาหากันสักเอา มาหากันมาหากัน อ่ะเรียบร้อย พี่น้อง คันนี้กินคามือเลยครับ นี่ครับ กัดคามือเลย ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า รู้ยังเยอะครับใส่มาเกือบ10 หลังทั้ง ลองดูครับ ดึงไป ใจเย็นอย่าล่วง มีดึงสูหรือเปล่า อยู่ โอ้ เต็มแรกเอา ใส่พัดเพชรเว้ยรูยังใหญ่ มันใจตัวนี้ไหมนะ <laughs> กัดข้ามือเลยเอ้ามันมาแต้มแรกก่อน ใส่ไปใส่มาฝนตกครับพี่น้อง ยังไม่ได้ยามเลย นี่มีกระท่อมคางคลองครับเราก็เห็นรูคางคลองอีกต่างหาก ลบฝนก่อน เดี๋ยวใส่กันนี่เลย รูยังเยอะครับแต่ว่ามัน ฝนมันตก โทรศัพท์ก็จะเปียก ใส่เลยคางคลอง เดี๋ยวฝนซาซางค่อยยามครับ มันจะเปียก ไม่ค่อยชอบเปียกเท่าไรหรอก ถ้าเปียกก็เล่นสงกรานต์แล้วเนาะ เดี๋ยวยามปลาไหลกันเลยครับ จะมันหรือไม่มันใหญ่ใส่โลไหม ครับพี่น้อง ฝนไม่ทันได้หยุดตกเลย ไม่กล้าถ่ายครับเดี๋ยวกล่องมันจะเสีย <laughs> กันคามือเลยครับไม่ถึง1 นาทีโอ้เหลืองซึ่งปึกเลยพ่อตัวนี้ ไม่ถึงนาทีครับ เหยื่อนี่เด็ดจริงๆครับเหยื่ออึง จักมาเลยจะหยุดอีกฝน ได้เวลายามครับพี่น้อง โอ้รูเดียวกันนั่นแหละรูนี่กับรูนั่น รูเดียวกัน อันนั้นกินครับ เฮ้ยโอ้ยมาทางพิษ ไปไปไป เข้าทางไหม เอ๊ทีมงานนี่หลบฝนกันหมดแล้ว อันนี้กิน สายหายหมดเลย โอ้โอ้ เออไม่สู้ เอ้ยสู้ สู้สู้สู้เดี๋ยวตั้ง โอ้ใหญ่ด้วย โอ้ โห ออกป๋อง ปลาไหลออกป๋องอ๋อ มัน อย่างที่สามละไป เอาคันก็กินเอาเลาะกระท่อมมาแล้วที่เราพักกันแหละ <laughs> ไม่ไปใกล้กระท่อมหรอก2-3 ตัว กินกินกิน อันนี้รูปู เอ้ย ปึ๊ก อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมโอ้ยตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ โอ้ยเกือบโลหรือมั้ง3-4 ตัว ใส่เยอะอย่างเลยเยอะทีมงานยังไม่มาเลยทีมงานน้องจาน โอ้ทีมงานใส่ปลาไหลผมถือไปไม่ได้ ถ่ายได้ถือได้มันยาก เอ้ยหอยไปเลยยงตรงเต้งอยู่ เดี๋ยวรอทีมงานมาใส่ปลาไหลครับ เอาทีมงานมาใส่แล้วครับพี่น้องนี่3 ตัว เต็มหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ ทีมงานดึง ใส่เลยเหลืองดีวะตรงนี้
ตัวใหญ่
ปลาไหลเหลืองดี อันนี้มันคาโฟมหมดเลยเด้อใส่หมดเลย เดี๋ยวไปแกะนะตอนทำกินไปแกะ ได้ไหม อ๋อเหลืองดีครับพี่น้อง มีตัวหนึ่งอยู่ในยา อ่ะเดี๋ยวเราดึงอันนี้ละอันนี้กินข้ามมือเลย ดูนู่นเดินหนูขาวๆนู่น กินข้ามมือเลย ฝน เพิ่งจะหยุด นั่นแหละ กระชากปึกเลยเด้อ ปึกเลย โอ้ยเหยื่อใหญ่พูด เอาไหมเอาไหม อ่ะ กินข้ามมืออีกแก เป็นก็เหยื่อใหญ่พูดเสียบเหยื่อใหญ่พูดครับพี่น้อง มันกินยาก ลูกก็ไม่ใช่เล็กๆนั่นน่ะลูกพ่อครัวตัวพ่อครัวเลยนั่นแหละ กำลังเหยื่อกันอยู่ ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวจะระแวงเนาะ กดสายยังยาวแล้วเหลือจะคืบเดียวนะ แหลมลองปึกไหมดู เดี๋ยวเข่งๆหน่อยเลย กำลังเข่งๆแล้วก็ปึก
ให้มันดูดก่อนไหมสักนิดหนึ่ง
ก็ว่ากระยาเอา
เหมือนตุก เหมือนตอนเองตุกเบ็ดอ่ะ มันอยู่ปุ๊บเองก็สกระตุก
กระยาเอา
ไหว
เดี๋ยวถ้านี่ที่นี่ถ้าไม่กลืนนะ จะเปลี่ยนเหยื่อให้เหยื่อน้อยกว่าเก่า เอาเลยไหม เอาเลยนะหนึ่งสองปึ๊ก ไม่อยู่ อยู่ไหมเฮ้ยอยู่เฮ้ยอยู่เฮ้ย เฮ้ยอยู่โอ้เฮ้ยลุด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 เฮ้ย กลับก้นดินก้นดินก้นดินเลย ก้นดินเลยได้ละ ก้นดินก้นดินก้นดิน นั่นแหละ เฮ้ย
โอ้ดูด
อันนี้ก็สุดสายเลยล่ะ อ๋อลองดู สูมือไหม สูไหม เฮ้ย ตั้งแต่ก่อนฝนนู่นแหละอันนี้ดักไว้ ดูเห็นไหมรุ่น ใหญ่พอเนาะ สูมือเสียงวะ
มาหน่อยๆพันก็โฟมได้ โฟมจะขาด
ใหญ่พอ
โอ้ดึงมึง
มันจะเป็นหลากสนูไง หางจะพันหลากสนู ยกสู่เลย ถ้ามันไม่มานะ มาไหมเนี่ยเฮ้ยคือจะมาวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห ว้าว ว้าวอันนี้ตัวดำเว้ย อันนี้ตัวดำอ้าวเฮ้ยใส่สวย ก็กินอันนั้นก็กินได้เป็นลายยำ
โอ้ตึงเปี้ยเลยมั้ย
เฮ้ยสู้ไหม
สู้
เฮ้ย จักรูใหญ่รูน้อยแหละตั้งแต่ฝนลืม ตั้งแต่ฝนก่อนฝนตกแหละ เฮ้ยชงใหญ่ขนาดนี้เฮ้รูนี่ ชักจำผิดจำถูกดู ดึงสูเนี่ย
ดึง
กวยเลยแหลมกวยเลย เออ เอาอยากข้างมันเป็นหลาก กระเทียดหลากกระชูด
มาดึง
มันดึงสูใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยมานี่วะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มาทำไมลบมาหมดนะ
เอาเลยเอาเลย มาใช่ไหมนะ มาแล้ว ระวังเด้อมาใหม่ทางหัวเด้อเออมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยบุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่เฮ้ย โอ้โห บุ้ย มันจะวูดไปเลย โอ้โหตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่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 ตัวใหญ่กว่าเขาเลย ว้าโอ้สุดยอด อันนี้ไม่กินครับแล้วอันนู้นก็ไม่กินขาวๆนู่นมากินอยู่ด้านหลังนี่ครับ เดี๋ยวให้มือฉมังดึง ปึ๊ก อยู่ไหมโอ้
ไม่ มันเล่นเหยื่อ
เหยื่อไส้เดือน
เล่นเหยื่อป่ะมึง
เล่นเหยื่อ เอามาเอามาอันนี้ก็นี่ลักษณะ จะเป็นแบบนี้นี่นี่นี่
อ๋อ
ดูเดียวกันนี่นี่
ดูเดียวกัน
อันเดียวกันเป็นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อ อึ่งเหยื่อไส้เดือนเล่นเหยื่อครับนะ
เล่นเหยื่อ
ที่ได้มาก็มีแต่ อึ่งแหละเหยื่ออึ่งอันจะเปลี่ยนเหยื่อครับอึ่งอันทุกท้ายแหละ ลุงออได้มาครับอันนี้สามแต้ม เอา สามแต้ม อันนั้นอีกอันนั้นอีก ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเหลืองซึ่งปึงเลยอ่ะ รอบแรกครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งเรากู้กันเลยครับ เอาไปเลยกันเอาพี่น้องสรุปยอดผลงานเนาะมีแต่ เกือบ2 โลนั่นแหละรอบเดียวก็ถือว่ารอบเดียวครับพี่น้องหนีฝนกันเปียกกันหมดละเนาะฝนตกเดี๋ยวเราไปคั่วกันเลย พี่น้องได้เวลาคั่วแล้วครับพี่น้อง โอ้ยังเยอะ รอบเดียว พอแล้วไม่ได้หา ว้าว กำลังคั่ว ก็ตามสูตรแล้วครับ สูตรบ้านๆเรานั่นแหละเอาแล้วเรา รอชิมกันเลยไป โอ้ยเรียบร้อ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 ย เทใส่จาน
กินเป็นไหมล่ะ
ว้าวว้าวว้าวนะ
เชฟก็ยังประคอง เหมือนห่างมือ
โยกกระทะทิ้งเลยมั้ยล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
วันนั้นมาจะชวนแล้วพ่อบอกว่าวันหลังกูจะเอาไหนใช่วะ
กูต้องไปเก็บหลานคือเก่า แต่เพื่อนอีกกูขอปุ่มอีก ทะลุอีก
แต่อัตรสดี เอาโอเคชิม โอเค มาครับพี่น้อง ได้เวลา
จะทำไมก่อนลำบากเว้ยหนู
ต้องใส่เสื้อก่อนเด็
มันแขนไง
นั่งเฉยๆตัวจริงใช่ไหม
คนไทยต้องใส่ไหม
ได้ไม่เห็น มาครับพี่น้องก็วันนี้ก็ นี่จะฝนไปหา ปลาไหลกันครับกินย่อนรูปลาไหลด้วยเหยื่ออึ่ง เด็ดจริงๆกับเหยื่อนี่ เหยื่ออย่างอื่นก็มัวจะเล่นเหยื่อครับก็แป๊บเดียวครับรอบเดียวก็ได้ครัว
อันนี้ไม่
กระทะใหญ่เลยครับต้มเนื้อก็มี ครับผมพี่น้องขออนุญาตกินสักครู่หนึงครับ เดี๋ยวกันคลิปหน้ากับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
เองไม่ใช่พานเนาะ ไม่ใช่พานอย่างเดียว
ไม่ทั่ว
จริง